กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้จะมาอัปเดตพี่น้องในส่วนของคิวงานเดือนมิถุนาของวงหมอลำแพรวพราวแสงทองเนาะพี่น้องเนาะก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นดราม่าเว้าถึงกันนะพี่น้องว่าในส่วนของวงหมอลำแพรวพราวนั้น ไม่มีงานจ้าง ทางเจ้าภาพ ไม่จ้างงานว่าซั่นว่า แต่ในส่วนของทางคุณแพรวพราวเพิ่นก็ได้เว้าแล้วพี่น้องว่าที่งานลดลงหรือว่าน้อยลงของเดือนมิถุนา เพราะว่าของวงยกเลิกเจ้าภาพเอง เพราะว่าต้องเตรียมตัวปิดฤดูกาลแล้วก็เป็นในส่วนของเตรียมตัวไปต่างประเทศว่าซั่นว่าพี่น้อง แล้วในส่วนของทางเพจเนาะพี่น้องเนาะจากที่มีดราม่าพูดถึงเรื่องดังกล่าว ล่าสุดเพิ่นก็ได้อ่าโพสต์แล้วก็อัปเดตคิวงานของเดือนมิถุนาหกแปดทันทีพี่น้อง ปิดฤดูกาลว่าในส่วนของเดือนมิถุนามีงานวันไหนบ้างเนาะเดี๋ยวเจ้ดวงสิอัปเดตสู่ฟังพี่น้อง งานก็เป็นในส่วนของวันที่ห้ามิถุนาเนาะพี่น้องเนาะอ่างานกาชาดนนทบุรีณบริเวณหอนาฬิกาท่าน้ำนนท์จังหวัดนนทบุรีก็คืออันนี้ก็ผ่านมาแล้วพี่น้อง ในส่วนของวันที่เจ็ดบุญบั้งไฟบ้านหนองคอกตำบลหนองตะเกาอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเองพี่น้อง วันนี้นั่นเองพี่น้องในส่วนของวันที่เก้าเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นในส่วนของกลุ่มปิดงานซันวงศธรนั่นเอง แล้วก็วันที่สิบสี่มิถุนากลุ่มปิดลิเกชัยนาทพี่น้อง ส่วนวันที่สิบเก้าเนาะก็อยู่ตะวันแดงสกลนคร เต็มวงพี่น้องอันนี้เป็นเต็มวงอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร แล้วก็วันที่ยี่สิบมิถุนา วันเกิดน้องโตเกียวทำบุญบ้านปีที่สองว่าซั่นว่า แล้วก็วันที่ยี่สิบเอ็ดบุญบั้งไฟวัดบะเจริญศรัทธาธรรมตำบลสะขวัญอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วพี่น้อง แล้วก็วันที่ยี่สิบสี่เนาะพี่น้องเนาะอ่าที่เพิ่นอัปเดตไว้ก็เป็นในส่วนของงานผลไม้เสิงสางอำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมาพี่น้องอยู่โคราช แล้วก็วันที่ยี่สิบหกพี่น้อง ขึ้นบ้านใหม่แม่เยาพ่อโอ๊ตอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนั่นเองพี่น้อง แล้วก็วันที่ยี่สิบแปดพี่น้องวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนเนาะ ช่วงปลายเดือนก็สิเป็นบุญบั้งไฟคำเขื่อนแก้วอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรพี่น้องอ่าทางเบิดที่แจ้งไว้ก็มีประมาณนี้พี่น้อง แล้วในส่วนของทาง เอฟ ซี ทางแพรวพราวเนาะพี่น้องเนาะถึงกับโวลั่นคำนี้ทันทีบอกว่าใครว่าแพรวไม่มีงาน มีแต่กรรมแหกตาดูซะว่าสันว่า บางคอมเมนต์ก็ว่าพูดเพื่อความสะใจไม่แหกตาดูว่าสันว่าพี่น้อง หลายคนหลายคอมเมนต์ก็ว่า งานหน้าฝนก่อนปิดฤดูกาลพวกที่เม้นแบบนั้นเขาคงไม่มีอาชีพไม่มีงานทำว่าสันว่า นั่นล่ะพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็ว่า ก็ยังดี ก่อนปิดฤดูกาลมีหกงาน นอกนั้นก็กลุ่มปิด วันเกิดขึ้นบ้านใหม่ ฤดูกาลหน้าขอให้ทีมงานโชคดีนะคะว่าสันว่าพี่น้อง บอกว่าในส่วนของทาง อ่าคิวงานเนาะพี่น้องเนาะเป็นในส่วนของก่อนปิดฤดูกาลมีหกงานก็ถือว่าดีแล้วประมาณนี้พี่น้อง บางคอมเมนต์ก็ว่า เอิ้นเขามาเบิงเว้าปานว่างานเพิ่นหลายเนาะว่าซั่นว่า มีงานอยู่แค่นี้ทำเป็นคุยโว้ว่าซั่นว่าพี่น้อง เบิดเดือนมีอยู่บ่ถึงสิบงานยังสิกล้าเอิ้นเขามาเบิงอยู่ว่าซั่นว่า นั่นล่ะพี่น้องก็เลยเป็นประเด็นดราม่าพูดถึงเรื่องคิวงานกันเนาะพี่น้องเนาะในส่วนของทาง FC คุณแพรวพราวก็บอกว่าอ่าคนที่เว้าให้เขามาแหกตาเบิงในส่วนของคิวงานเขาเด้อว่าซั่นว่าพี่น้องบ่ว่าสิเป็นเพจข่าวช่องทางอื่นๆเนาะพี่น้องเนาะก็ได้เว้าถึงเรื่องนี้เนาะพี่น้องแล้วก็ว่าในส่วนของคิวงาน วงหมอลำแพรวพราวมีส่ำนี้เจ้าภาพบ่อยากจ้างแล้ว ผู้จัดเขากะทิมแล้วว่าซั่นว่า ไม่มีใครอยากจะแบกวงนี้แล้วว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องในส่วนของทาง FC หลายคนหลายท่านเนาะพี่น้องเนาะก็ได้วิจารณ์กันถึงเรื่องดังกล่าว แต่ในส่วนของที่ทางอ่า FC คู่จิ้นหรือ FC ทางวงหมอลำแพรวพราวเพิ่นก็ยังส่งกำลังใจให้มีงานเขามาเพิ่มเติม แล้วก็ฤดูกาลหน้าก็ขอให้ปังปังว่าสันว่า นั่นละอันนี้ก็เป็นในส่วนของความคิดเห็นเนาะพี่น้องเนาะทั้งหมดทั้งมวลของทาง FC ชาวหลายคนหลายท่านที่ได้เว้าถึงเรื่องนี้กัน นั่นล่ะพี่น้องเจดวงเลยได้เอามาอัปเดตสู่พี่น้องฟังมื้อนี้พี่น้อง แล้วในส่วนของถ้ามีอัปเดตคิวงานเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวเจดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจดวงไว้ในเด้อสวัสดีจ้า